ให้คนจิวาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาอยู่เกม Valkyrie Connect กันนะครับแหม ประเดิมคลิปปีใหม่ด้วย Valkyrie Connect นะฮะถ้าไม่นับไอคลิปแม่งเปิด figure นะ ประเดิมการเล่นเกมลงคลิปของปีใหม่ด้วยการเล่นเกม Valkyrie Connect นะครับซึ่งตอนนี้ อัปเดตวันที่ผมอัดคลิปนี้คือวันที่ 10 มกรานะฮะ 10 มกราคม 2022 นะฮะก็คือมี collabo นะฮะเป็น collabo ที่เรียกว่าเป็น collabo คู่ใจคู่ชีวิตของเกมนี้เลยก็คืออีวาเกเลียนนะครับมาแล้วมาอีกมาทุกปีมาเอาให้กูเบื่อหน้ามึงไปเลย <laughs> ก็เล่นทุกปีผมอะเล่นทุกปีแต่มันจะพลาดอยู่ปีนึงก็คือปีก่อนหน้านี้มั้งที่ผมพลาดไปเลยอะไม่ได้พลาดไปเลยเล่นอยู่แต่ไม่ได้อ่านในเรื่อง ซึ่งปีนี้ก็มีตู้นะฮะแต่เป็นตู้พิเศษเฉพาะ collabo มันที่จริงมันจะมีตู้เปิดฟรีตัวละครการันตีว่าได้ตัวละครอีวานะแต่ผมเปิดไปละ ก็คืออันนี้จะเป็นตู้พิเศษนะครับเป็นตู้ผู้กล้าไอดาโวนะฮะมันสรุปอ่านอะไรเงี้ยไอดาโวนนะ ไอดาโวนและคราวนี้มันก็จะมีตัวละครอีวาใน แบบเรียกไงในลุคของพวกตัวละครในไอดาโวนปาร์ตี้นะฮะก็คือจะมีมาริมีอาซึกะเลแล้วก็มีคาโอรุนะครับนะแล้วก็ในอีเวนต์นี้นะครับแหมแบตหมดเลยกูเหี้ย ในอีเวนต์นี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเข้ามาเล่นในช่วงนี้จะมีตัวละครแจกฟรีนั่นคือชินจิผู้พิทักษ์นะฮะ มันชื่อชินจิผู้พิทักษ์ใช่ไหมลืมละ ก็จะมีให้ทำนะเป็นภารกิจให้ไปทำเอานะครับว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะเราไม่ได้พูดถึงอะไรเยอะเกมไม่ได้จ่ายเรามาแต่เราจะมาเล่นกันนะฮะมา เปิดกันเลย เปิดจนหมดตูดนะฮะต่อให้คลิปนี้เปิดไปไม่ได้เราก็จะไปตามล่าหลังไมค์อีกทีหนึ่ง เล่นทุกปีผมอ่ะเล่นทุกปีเอาง่ายๆคือถ้าแน่ๆคือโคอีวาตัวแจกต้องได้แล้ว เฮ้ย มันเปลี่ยนฉากอันนี้เหรอเปลี่ยนฉากอันนี้ใหม่เหรอ เฮ้ยไม่เคยเห็นแอนิเมชันนี้มาก่อนเลยอะ เฮ้ย อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ยแต่ละตัว เกลือโชว์คนดูนะเนี่ยกูว่า อันนี้นี่คือถ้าไม่ได้หน้าตู้นี่คือเท่ากับว่าเราเกลือนะทุกคนไม่ต้องสงสัย ว่าทำไมทั้งนั้นที่เอ้ยก็บอกว่าหายากอะไรไม่รู้ทำไมมึงอย่างนี้ก็นั่นแหละฮะ เพิ่มโอกาสอัตราเพื่อเกรดเต็มชี แม่งเพิ่มแต่ละทีกูไม่เห็นเปิดได้สักรอบไอ้เหี้ย เปิดมาอีก ไม่มีปีกนี่คือเตรียมละไตวายแล้วไม่มีปีกนี่คือมึงทำใจละไตวายแน่ๆ มา ฮึบ โอเค ใช่สิกูมันไม่ได้เล่นมานานใช่ไหมล่ะ เนี่ยเล่นเกรดอีกแล้ว เกรดเต็มนี่คืออัตราได้เพิ่มขึ้นนะนี่ไง เมื่อได้รับผู้กล้า collabo แน่นอนในขั้นที่3หรือก็คือเปิดอีก3รอบนะมึงได้แน่ๆอะไรเหี้ย คุยเหอะ โอเคหมดแล้วรอบสุดท้ายของมันตีนี้นะฮะของไอการเปิดในคลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะไปหลังไมค์ไปตามล่าหลังไมค์กัน มีปีกด้วยมาให้ลุ้นหน่อยมีปีกมาให้ลุ้นซะด้วยเนี่ยแต่ถามว่าแม่งออกหน้าตู้ไหมแม่งไม่ออกหน้าตู้หรอก ออกเฮล ปกติเฮลไม่ค่อยออกในตู้อย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้เขาเกมเขาปรับ rate ปรับอะไรแล้วหรือว่าเนี่ย นี่มันเกมใหม่ชัดๆไม่ใช่ Valkyrie Connect ที่กูรู้จัก ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูกูเกลือในคลิปนี้นะครับ โอ้โหเหี้ย เล่งเกตเปิดอีก2ครั้งเกตก็เต็มเลยดิ งั้นก็ไม่แปลกที่มันจะให้ตัวละคร1ตัว แค่ไปเก็บให้ดีหน่อยแล้วก็ได้แล้ว เห็นไหมเนี่ย ผู้พิทักษ์ชินจิว่ามันสุดเจ๋งมากมาย เอาไปเลยของฟรี โอเคมานะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าอยากได้ชินจิตัวแจกอีเวนต์นี้ทำไง ก็ให้กดเข้าไปที่ตรงอีเวนต์ของอีวา นะครับ นะพอเราเข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะ Connect Battle วังวนแห่งการชิงชัยนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปเนาะเราก็จะเข้าสู่ การทำใน เงื่อนไขของเกมเพื่อที่จะได้รับอิคาริชินจิฟรีนะ ซึ่งพิเศษตรงที่ชินจิตัวฟรีเนี่ยเราสามารถได้มาในรูปแบบ 5 ดาวเลยนะฮะไม่เหมือนตัวแจกก่อนหน้านี้ที่มึงต้องได้มา 3 ดาวก่อนไปอัพ 3 ดาวเป็น 4 ดาว 5 ดาวอะไรนี้ไม่นี่คือชินจินี่คือเขาแจกให้ฟรีเลยนะฮะ แม่ ก็คืออันนี้ผมทำไปแล้วนะ ก็คือให้เราเนี่ยเล่นด่านนี้นะฮะเพื่อที่จะรวบรวมเศษหินวิญญาณของชินจิให้ครบ 100 อันเสร็จแล้วก็ไปอัปเกรดชินจิที่เขาให้มาจะเป็น 5 ดาวนะฮะแล้วก็ที่เหลือนี่ก็คือให้เราไปตามเก็บของอัปเกรดชินจินั่นเองนะฮะ ซึ่ง บอกได้เลยว่าความพิเศษที่แม้แต่ผู้เล่นเก่าอย่างกูยังอิจฉาเลยคือชินจิตัวฟรีเฮียนี่แม่งปลดแดงได้เว้ย ใครไม่รู้นะคือปลดแดงนี่คือแปลว่ามึงเก่งคือการปลดขั้นที่สูงสุดที่สุดของเกมในตอนนี้แล้วของเกม Valkyrie Connect อ่ะมันเลยทำให้แบบ ตัวไหนที่แม่งได้ปลดมาแบบฟรีๆเป็นกรอบแดงแบบฟรีๆอ่ะคือมึงต้องทำให้ได้ไม่ทำคือมึงพลาดอ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากโหลด Valkyrie Connect มาเล่นนะครับ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ บอกเลยว่า AT ไม่ได้จ้างกูมาจ่ายไม่ได้จ่ายกูมาเพื่อจ้างกูมาพูดถึงแต่เราอยากพูดถึงว่าเราจะมาสนับสนุนเกมที่เรารักนะฮะ ประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมไปเล่นโคราโบอีวากันนะครับ บ๊ายบาย